ปี 2025 นี้ GPX กลับมาอีกครั้งกับการอัปเกรดโมเดลยอดนิยมอย่าง Demon GR 200 ที่สายสปอร์ตไบค์ในไทยต่างตั้งตารอคอย มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม เทคโนโลยีทันสมัยขึ้นและการปรับสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มรถสปอร์ต Entry Class ดีไซน์ภายนอกที่เร้าใจ Demon GR 200 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์สไตล์สปอร์ต full fairing แต่ปรับให้โฉบเฉี่ยวและมีมิติยิ่งขึ้น ด้วยชุดไฟหน้าแบบ full LED ทรงใหม่ให้ความรู้สึกดุดันเหมือนรถแข่ง พร้อมไฟ DRL ที่ออกแบบให้ดูล้ำยุคด้านท้ายมีไฟ LED ดีไซน์เฉียบขนาดรถโดยรวมดูแน่นกระชับแต่ยังให้ท่านั่งที่ไม่อึดอัดจนเกินไป เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจของ Demon GR 200 คือเครื่องยนต์ขนาด 198 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 17-18 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ประมาณ 8,000-9,000 รอบ นาทีพร้อมเกียร์ 6 สปีดรองรับความเร็วปลายได้ดีตอบสนองอัตราเร่งในรอบต้นและกลางได้ทันใจ เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและเดินทางไกล นอกจากนี้เครื่องยนต์ยังถูกปรับจูนให้การสั่นน้อยลง การตอบสนองของคันเร่งดีขึ้นและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ในระดับที่คุ้มค่า ระบบกันสะเทือนและการควบคุม ในรุ่น 2025 นี้ GPX ได้ปรับระบบกันสะเทือนหน้าให้เป็นแบบ Upside Down USD เพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน ขณะที่ด้านหลังใช้โช้คเดี่ยว YSS ที่ปรับพอ preload ได้ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่เสียความสปอร์ต ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ให้การตอบสนองดีแม้ไม่มี ABS แต่ก็มีระบบกระจายแรงเบรกที่ทำให้มั่นใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Demon GR 200 ปี 2025 มาพร้อมเรือนไมล์แบบ Full Digital LCD ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ความเร็วระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิงเกียร์ที่ใช้และไฟแจ้งเตือนต่างๆ อย่างชัดเจนมีพอร์ตชาร์จ USB สำหรับผู้ที่ต้องการชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฮาซาร์ด ปุ่มไฟสูงต่ำแบบใหม่และระบบล็อกคอที่ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ความคุ้มค่าและราคาจุดเด่นของ Demon GR 200 ไม่ได้มีแค่ดีไซน์หรือสมรรถนะแต่ยังรวมถึงเรื่อง ความคุ้มค่าที่ GPX ตั้งราคามาได้น่าสนใจมากรุ่นปี 2025 คาดว่าจะเปิดราคาประมาณ 7x XX 8x XX บาทซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นขี่สปอร์ตไบค์หรือกำลังมองหารถใช้งานที่ดูเท่ มีสมรรถนะและไม่แพงเกินไป สรุป GPX Demon GR 200 ปี 2025 คือรถสปอร์ตไบค์ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี และราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายเหมาะกับไบเกอร์หน้าใหม่หรือคนที่อยากได้รถไว้ขี่เล่น ขี่เที่ยวหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ใครที่ชอบความดุดันและความเป็นสปอร์ตในตัวรถ Demon GR 200 คืออีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้